ครับลูกค้าทุกท่าน อ่าวันนี้ก็มีสินค้าจาก อเมริกานะครับสหรัฐอเมริกานะครับมาหนึ่งชิ้นครับ อันนี้ก็เป็นของลูกค้านะครับ สั่ง pre-order นะครับอ่ะมาดูกัน ข้างในเป็นอะไรครับมาดูพร้อมกันเลยนะครับนี่ เช็คของให้ลูกค้าด้วย มาดูกันนะครับ เป็นของลูกค้านะครับสั่ง สั่งมาโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือช่างนะครับสำหรับงาน ดี ไอ วาย นะครับ งาน ดี ไอ วาย ท่านใดชื่นชอบแบบไหนก็สเปคไหนก็บอกกันมานะครับ อ่านี่ติดสติ๊กสกอตเทปไว้นะครับกัน กันร่วงนะ อ่ามาดู ก็เป็นชุด อ่า ซ่อมแซมนะครับ ซ่อมแซมแก้ไข อ่ามีน้ำมันจาระบีให้ด้วยนะครับนี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ชุดงานแก้ไขนะครับ อ่ะท่านใดสนใจก็ทักทายกันมานะครับเดี๋ยววันนี้ จัดส่งให้ลูกค้านะครับ ของบางชิ้นก็มาเร็วนะครับบางชิ้นก็มาช้านะครับแล้วแต่นะครับเราเร่งไม่ได้นะครับสั่งของ pre-order นะครับต้องใจเย็นๆนะครับ จะเร่งถ้าเร่งถ้าต้องการรีบใช้ก็หาซื้อในไทยนะครับ ส่งเคอรี่ส่งแฟลชนะครับ อันนี้ส่งจากต่างประเทศนะครับเร่งไม่ได้นะครับ ของสูญหายอะไรเงี้ยรับผิดชอบไหมนะครับ ของเงินคืนให้จากทางร้านต้นทางนะครับ แต่จะเร่งพรุ่งนี้ต้องมาถึงวันนี้ต้องมาถึง เลย เลยบอกประมาณการไปแล้วประมาณการว่ายี่สิบวันเนี้ยเลยมาสองวันยี่สิบสองวันเนี้ยลูกค้าจะเริ่มกระสับกระส่าย อันนี้ก็เป็นการประมาณการนะครับเราไม่รู้ว่าระหว่างทางมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ อาจจะเที่ยวบินล่าช้าหรือสินค้ามันเลยไปส่งไปผิดประเทศอะไรเงี้ย อ่านะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับเราติดตามเงินคืนให้ท่านได้นะครับ แต่ก็ต้องทำใจนะครับว่าต้องเผื่อระยะเวลาด้วยว่าสั่งของ pre-order จากต่างประเทศเนี่ย มันจะมาถึงเร็วอย่างที่ต้องดังใจต้องการเป็นไปไม่ได้ครับต้องเผื่อระยะเวลาด้วย ไม่ใช่ว่าจะแข่งขันที่สนามพรุ่งนี้มาสั่ง สั่งเมื่อวานนี้ให้มาถึงเป็นไปไม่ได้นะครับ อ่า ขอบคุณนะครับที่ติดตามมารับชมนะครับ อยากได้อะไรก็ทักทายกันมานะครับ กล้องติดปืน รุ่นต่างๆ เราทำราคาให้ก่อนนะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ สนับสนุนร้านมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ